ออกกำลังกายด้วยการทำงานบ้าน ให้เหมือนกับการออกกำลังกายในฟิตเนสหนึ่งคลาสสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองไม่มีเวลาหรือไม่มีอุปกรณ์ในการเริ่มออกกำลังกาย อยากให้ลองคิดดูใหม่คิดใหม่ทำใหม่กันดู เพราะกิจกรรมการทำงานบ้านต่างๆที่จะพูดถึงนี้จะให้ผลลัพธ์เนี่ยเทียบเท่ากับการออกกำลังกายในฟิตเนสหนึ่งคลาสเลยทีเดียว มาถึงการออกกำลังกายด้วยการทำงานบ้านกิจกรรมแรกก็คือซักผ้าด้วยมือเปล่าเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง การซักผ้าด้วยมือเปล่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยสามารถจะเผาผลาญได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แคลอรี่ หรือเทียบเท่ากับการยกเวทถึง สี่สิบ นาทีเลยทีเดียว กิจกรรมการออกกำลังกายอย่างที่สองก็คือกิจกรรมทำสวนที่ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงจะสามารถทดแทนการไปเข้าคลาสเต้นซุมบ้า สามสิบ นาทีได้เลย และใช้พลังงานไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แคลอรี่หลังจากนี้สำหรับใครที่เบื่อการรีดผ้าอาจจะต้องลองคิดดูใหม่ เมื่อการรีดผ้าหนึ่งชั่วโมงนั้นเท่ากับการทำแอโรบิกใต้น้ำ สามสิบ นาที โดยใช้พลังงานไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แคลอรี่ สำหรับใครที่บ้านมีฝุ่นเยอะแล้วก็การกวาดบ้านบ่อยๆ ก็ใช้พลังงานไปพอๆกับการปั่นจักรยาน สามสิบ นาที โดยเบิร์นพลังงานไปได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แคลอรี่งานต่อไปการทำงานบ้านที่เหมือนกับการออกกำลังกายอย่างที่ห้านะครับ ก็คืองานล้างห้องน้ำ งานล้างห้องน้ำที่หลายคนร้องยี้ แต่สำหรับคนที่ต้องการเพิ่มความฟิตให้กับตัวเองแล้วก็งานล้างห้องน้ำนี่แหละ คืองานที่เหมาะสำหรับคุณ เพราะเผาผลาญพลังงานเท่ากับการปั่นจักรยานด้วยความเร็วสูงต่อเนื่อง ยี่สิบ นาที และเบิร์นไปได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก แคลอรี่เลยทีเดียว และก็ไม่ต้องแปลกใจครับถ้าคนที่ชอบล้างรถจะหุ่นดี เพราะการล้างรถหนึ่งชั่วโมงสามารถเบิร์นได้สูงถึง สามร้อยสิบสี่ แคลอรี่ ซึ่งนั่นใช้พลังงานไปเท่ากับการว่ายน้ำถึง สี่สิบห้า นาทีเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าการออกกำลังกายนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นกิจกรรมที่ยากเสมอไป เพราะเพียงแค่การทำงานบ้านง่ายๆ แค่นี้ก็นับเป็นการออกกำลังกายเหมือนกัน และอยากให้ทุกคนออกมาขยับ เพราะการขยับก็เท่ากับการออกกำลังกายเช่นกันมาทบทวนกันอีกครั้งนะครับว่ากิจกรรมการทำงานบ้านต่างๆเหล่านี้มีผลลัพธ์เทียบเท่ากับการออกกำลังกายในฟิตเนสหนึ่งคลาสกันเลยทีเดียว อย่างแรกนะครับก็คือการซักผ้าด้วยมือเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง สอง กิจกรรมทำสวนหนึ่งชั่วโมง สาม การรีดผ้าหนึ่งชั่วโมง สี่ การกวาดบ้าน ห้า การล้างห้องน้ำและหก การล้างรถกิจกรรมการทำงานบ้านทั้งหกอย่างนี้สามารถที่จะเบิร์นแคลอรี่ได้มากพอๆกับการออกกำลังกายในฟิตเนสหนึ่งคลาสเลยทีเดียว ขอบคุณแหล่งข้อมูลจากเว็บไซต์ก้าวท้าใจซีซั่นสอง